Test test 1 2 1 2 test test สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ แนะนำให้ friend น่ะมาดูด้วย ถ้าไม่ชวนจะพลาดอะไรดีๆ งามๆ งามไส้พาม หยอกหยอก มาดูกันเยอะๆนะ อ้าวพร้อมกันหรือยัง ไปดูคลิปกันได้แล้ว ไป
สวัสดีครับพบกับรายการ เล่น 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 กี่ครับผมโอ้โห มาแค่มืออีกแล้วขี้เกียจถ่ายเยอะ <laughs> ครับวันนี้เรามาดูเจ้าตัวนี้เลย Kamen Rider Buster ไม่พูดมากครับผมของมันมาแล้วไปดูรีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าไป มาครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Kamen Rider Buster เกนอะไรนะ เจนบุ ชิ วะ โอเคเอา Kamen Rider Buster แล้วกันมาเหมือนเดิมครับนี่ฮะปึ๊บเปิดตูดเขาทำรอยไว้แล้วนะครับถ้าเปิดตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะตรงนี้มันจะแบบแข็งๆหน่อยค่อยๆงัดค่อยๆงัดแล้วก็โปะปึ๊บออกเปิดแล้วก็ มานี่ โอ้ยเท่ซะเหลือเกิน เรามาดูหน้ากล่องของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนบอกก่อนกล่องน้ำตาลมาแปลกกล่องน้ำตาลเนี่ยรู้สึกว่ามันจะสักๆแปลกๆมันจะไม่เหมือนกับกล่องน้ำตาลทั่วไปที่ผมได้มานะฮะตัวนี้กล่องน้ำตาลดูดีกว่าจะเรียกว่าดูดีกว่าไงดูสากกว่าอ่ะกล่องน้ำตาลช่างแม่งมันก่อนเอานี่ก่อนนะครับหน้ากล่องนะฮะก็จะโชว์เจ้าตัวของ Kamen Rider Buster นี่ด้านข้างนี่ฝั่งนี้ปุ๊บก็จะเห็นเป็นแบบ เต็มตัวอ๋อ เท่ๆนะฮะต่อมาครับนี่ด้านหลังเท่มากเอาจริงในเรื่องเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเจ้าตัวนี้เท่าไหร่นะดูไม่ค่อยเท่แต่พอมาเป็น Figuarts เนี่ยมันเท่อะมันเท่จริงๆก็พอเป็นของเล่นแล้วชอบแหละแล้วก็ด้านนี้นี่ต้องท่านี้เลยบัสเตอร์ต้องท่านี้จริงๆ ครับด้านล่าง แล้วก็ด้านบนไม่มีอะไรก็บอกว่าเป็น SH Figuarts Kamen Rider Buster Genbu Shinwa นี่ โอเค แกะเลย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  มา ไอ เปิด ว้าว วิ ให้ตายเธอโรบินฮูดทำไมสีมันสวยอย่างนี้ นี่เฮ้ยผมชอบนะผมชอบสีดำของเขาเนี่ยช่างสวยอาราม
ตะการตาซะเหลือเกิน อยู่ในกล่องจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มา เปิดดีกว่าปึ๊บจิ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 ๊บ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าวางตัวไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยโมเมนตัมการวางตัวดีมากนี่คือผมหยิบออกมาจากกล่องยังไม่จับท่านะระวัง อ่ะเฮียไอ้สัตว์ นี่วางได้เลยนะเดี๋ยวก่อน ต้องยืนดียืนดีก่อนนะ เรามาดูนี่ก่อนเลยคู่มือเปิดมาปั๊บมันให้มือมาแค่นี้เลยเฮ้ยมือมันน้อยมากเฮ้ย เซ็งแล้วก็บอกวิธีการขยับนะเกาะไหล่ขยับยกขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับหมุนตรงข้อพวกนี้ได้ แล้วก็เอาไอเนี่ยข้างหลังออกจะมี part มาให้แปะเพื่อติดกับดาบแต่ต้องเอาเจ้าไอ้ Wonder Light Book ออกก่อน ไป ก็มีประมาณนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับก่อนก่อนที่จะไปดูจุดขยับเราดึงอันนี้ออกก่อนโป๊ะนี่นะมันมีลิ้นอย่างนี้ให้ดึงนะเราก็ดึงเลยปึ๊บ แล้วก็นี่ ปึ๊บ ตรงเอวนี่ปึ๊บโอเคดึงออกแล้วประมาณนี้ปึ๊บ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  เฮ้ย smart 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 มาก smart smart
มาครับกลับมากับนี่สว่างขึ้นมานิดนึงโอ้สวยงามอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่หัวไปจรดปลายเท้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างหัวของบัตเตอร์นะครับโอ้โหดูดิ ดู detail ดิเนี่ย โคตรสวยอะสวยมากดูดีกว่าในซีรีส์เยอะเลยอ่ะหัวเขาทำอะไรได้บ้างอ้าวก้มลง เงยแล้วติดนะติดตรงนี้นะครับ ซ้าย ขวา เงยติดเงยหน้าไม่ได้ นะครับเงยด้านข้างนี้ได้ไหมเงยด้านข้างนี้ได้นิดนึงครับแต่ก้มไม่ได้เงยด้านข้างนี้นิดนึงก้มไม่ได้ติด แต่ก้มหน้านี้ได้360 องศานี่เป็นไงก็ไหล่นะครับเปิดได้นะครับโอ้โหแต่ดูดิเฮ้ยปรับงี้ได้นะสองอันตรงไหล่หนึ่งตรงเกาะเท่ๆนะครับแต่ไม่สามารถดึงออกมาได้นะต่อมาครับเราจะเห็นจอยตรงนี้เลยว่ามันดึงออกมาอย่างนี้ได้นิดนึง เฮ้ยดีนะอันนี้ผมชอบเฮ้ยเป็นอย่างเงี้ยดีปึ๊บออกมาใช่ไหม แล้วเราก็หมุนไหล่ ตรงเนี้ย ได้แล้วตรงนี้ก็มีจุดขยับอย่างนี้ ปึ๊บ เฮ้ยใช้ได้เลย แล้วก็ดีด้วยมันจะได้ไม่ต้องไปล้าง เฮ้ยโอเคหมุนบนนี้ได้นะครับ360 องศานะครับ นี่ แล้วก็นี่ แขนนะครับขึ้นมาปึ๊บ2 step นี่ตรงนี้ตรงศอกเห็นไหม ขึ้นมาเนี่ย2 step แต่ว่าได้แค่นี้นะเพราะติดแล้วเนี่ยติดแล้ว ติดแล้ว ได้แค่เป็นรูปตัว L นะครับ ส่วนจอยมือก็เหมือนเดิมครับปกติเลยจอยมือ ปึ๊บ เหมือนเดิมดำๆนี้ ผมชอบนะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันสวยกว่าตัวในซีรีส์เยอะเลยพอกลายเป็นของเล่นดันสวยกลมนี่เหมือนลูกระเบิดหน้าอกนะครับดึงขึ้นได้ไหมไม่ได้นะครับแต่ก้มอุ้ยก้มได้เยอะนึกว่าแบบตัวถึกๆหนาๆเนี่ยจะก้มได้น้อยนะนี่มาเงย เฮ้ยเงยก็เงยได้เยอะดีดีตัวนี้จุดขยับถือว่าโอเคเลยบิดซ้าย บิดไปทางขวา โอเค คือแน่นแน่นมากจริงโคตรแน่นอะตัวนี้แน่นมากขาครับนี่นะขานะเตะขึ้นดึงลงมาก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ให้มันเตะขึ้นติดละ <laughs> เฮ้ยเตะขึ้นได้แค่นี้จริงเตะได้น้อยมากกับหลังก็ได้แค่นี้เพราะว่าติดตูดแล้ว ได้ประมาณนี้บิดได้แต่ก็ติดอยู่ดีเนี่ยติดละได้เยอะอยู่นี่ต้องบิดอย่างนี้หมุนได้เยอะ <laughs> เย่เก๋โอเคตรงเข่าบ้างตรงเข่าก็2 step เหมือนเดิมนะครับแตะขึ้นมาก่อนเฮ้ยได้เยอะกูทำจนมันขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วอะเฮ้ยดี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 ถือว่าได้เยอะอยู่เวลาทำ Rider Kick เราจะได้เท่ๆหน่อยแล้วก็นี่ ปึ๊บ 1 step 2 step ได้แค่นี้เลย ปิ้ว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  ข้อเท้านะครับข้อเท้าหมุนได้360องศา1นะครับ เงยขึ้นตรงนี้ได้หน่อยหนึ่งมันติดก้มไม่ได้ พอติดได้บิดข้อ บิดข้อซ้ายขวาได้ต่อมาปลายเท้านะครับ เปิดขึ้นงี้ได้นี่เป็นไงเปิด ที่จุดขยับถือว่าก็โอเคนะนึกว่าตัวตันๆจะขยับได้น้อยแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของเจ้าตัวบัตเตอร์จริงๆนะครับจอยตรงนี้ก็ไม่ได้นะหัก <laughs> อ่ะมาเรามาดูของแถมที่เจ้าตัวนี้ให้กันบ้างว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ดาบกับ Wonder Light Book อยู่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวไปติดสติ๊กเกอร์เฮ้ยสวยสวยสดงดงามนะครับนี่ detail ตรงนี้คือดีมาก detail ดีออกมาก็อันนี้นี่ที่บอกว่าเป็นตัวล็อกต้องถอดเจ้า Wonder Light Book นี้ออกก่อนปึ๊บ แล้วก็หันไปที่หลังปึ๊บ เฮ้ยไม่ยากไม่ยากถอดไม่ยาก อย่างนี้ปึ๊บแปะเข้าไป แล้วก็นี่ครับเห็นเจ้าตรงนี้ป่ะ ว้าว นี่นะ เสียบปึ๊บ ได้แล้วโอ้โห เท่ขึ้นมาทันควัน เป็นยังไงบ้างล่ะสาวๆพี่เท่ไหมหนู เฮ้ยนะบัตเตอร์ก็มีประมาณนี้ <laughs> แล้วก็มือให้เป็นมือจับดาบแล้วก็มือแบ นี่มือแบ ไว้แบบว่าตั้งดาบไว้จับนี้ ของก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ เน้นคุณภาพที่ดูมาทั้งตัวเนี่ยยังไม่เจอตำหนิเลยนะจริงๆยังไม่เจอตำหนิเลยอะคือตัวนี้ถือว่าทำดีเดี๋ยวผมไปจัดท่าเจ้าตัวนี้เล่นก่อนดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะรอก่อนขอเล่นก่อน อยากเล่นมากไป มาครับก็มีประมาณนี้โอ้โหเอาจริงนะพอเล่นมงเล่นมือเล่นอะไรเนี่ยของมันเหลืออย่างเฮียเลยเหลืออย่างนิดเดียวเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ผมบอกเลยว่าของน้อยแต่คุณภาพดีมากโชคดีด้วยแหละที่ไม่เจอตำหนิอะไรเยอะแยะ <laughs> ก็ตามภาษาบันไดคุณภาพครับเจ้าตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าสวยนะผมให้ว่าเป็น S&F Figuarts เบอร์ต้นๆก็คือต้นปีเนี่ยไอเดือนเนี้ยตัวเนี้ยคือดีดีงามเซเบอร์เอาจริงนะไรเดอร์ที่ออกแบบมาถ้าทำดีๆมันเท่นะอย่างตัวเนี้ยมันเท่อะมันเท่มากมาเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่าข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับคือของแถมเนี่ยให้มันน้อยเกินไปนะฮะแทนที่จะใส่ Wonder Ride Book ของเจ้าตัวอื่นๆมาที่ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าใช้เป็นผ้าหรือว่าเป็น Wonder Ride Book แบบปิดอะมาก็ได้ผมยังรู้สึกว่ามันต้องมีของแถมอะไรที่มากกว่านี้อย่างเช่นแบบว่าคือมันเปลี่ยนร่างตรงแขนใช่ไหมก็ให้แขนมาเปลี่ยนสิจะค่อยคุ้มราคาที่จ่ายไปหน่อย แต่อย่างว่าครับมันเป็นตัว limited เราจะพูดอะไรก็ไม่ได้นอกจากขอบคุณครับ <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะผมจะไม่ได้ให้คะแนนอะไรเยอะแยะนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีสปอนเซอร์ท่านนี้ขอบคุณ J-Toy สินค้า DX ของแท้ราคามิตรภาพด้วย โฆษณามา J-Toy สินค้า DX ของแท้ราคามิตรภาพ ที่สุดของเพจและเว็บซื้อขายของเล่นออนไลน์ เว็บใหญ่ เว็บปัง สินค้าหลากหลายและมีให้เลือกซื้อมากมายและมากกว่า 200 รายการโอ้โห เยอะมาก ทั้งเซนไต ทั้งไรเดอร์ หรืออุลตร้าแมน สินค้า limited ก็หาได้ซื้อง่ายส่งจริง J-Toy สินค้า DX ของแท้ราคามิตรภาพ
ภาพ
มา เป็นไงสุดยอดจริงๆนะฮะก็ถ้าใครอยากได้สินค้า DX ของแท้ราคามิตรภาพต้อง J-Toy นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยและนะครับแชร์ไปในทุกหย่อมหญ้าว่ามีช่องรีวิวช่องนี้อยู่ด้วยโอเคสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ